เรามากินข้าวกันนะครับ นี่กินในบ้านเพราะว่าข้างนอกลมมันหนาว
มันลมแรงเหรอลูก
ค่ะอืม
มาขนาดมัน
กินข้าวด้วย
ขวดน้ำพ่อ อย่ามาอมน้ำพ่อ คุณ มันสิติดพ่อ
อย่างนี้ครับ ครับ
อร่อยไหม
รอ
อุ้ยลมแห้งค่ะข้างนอก
อืม
ก็มากินข้าวจี
อ๋อ
เอาไปไว้ของเจ้าของต่างหากเลยน้องสิอมน้ำอีก
ทุกคนนะผมว่า
เอาหยัง
ควรนะ
กินข้าวกับอะไรนี่ กินไม่พูดไม่จา
อืมไก่แล้วก็ข้าวจี่แล้วก็ตำแตงแล้วก็ยำบัว
ตำบักถั่วเนาะ
ตำถั่ว
ไก่ตำถั่วยังแบบไม่ใช่แล้วนะนอน
อันนี้อย่าง
อืมไม่รู้
อ้อมหมู
ไม่รู้สึก
แมนอ้อมหมูใช่แบบ
มองฟ้าหนึ่งทุ่มเองดิ
ฟักทอง กินยา เอายามันสองเม็ดได้เท่า
กินแล้ว
เอาแม่ให้บักลาเลย กินเมิดบ่แม่ถามเนี่ยเมิดอืม
แล้วมาไปเอาน้ำก่อนทุกคนอยู่ที่ตู้เย็น
อืมอยากกินน้อยกินน้ำเย็นบ่
แม่มีอันใดอัน
เอาออกมาเลยยังไม่เปิดสักขวดหรอก
อันนี้เปิดแล้วขอเป็นของผู้ใด
อ๋อของแม่กินกินเลย
แม่ขนมผู้ใดแน่นี่ในถุง
แม่บ่จัก ขนมผู้ใดมันสิกินที่เท่า
แม่ขนมผู้ใดอยู่ในถุง
ใจมาเบิ่งเดี๋ยวกูแบ่งให้ของกูนั่นล่ะได้แบ่งให้
ในตู้เย็น
ก็จะเป็นถุง
เอามาเบิ่ง
อันนี้
เอามา
ก็มากินมันหมดเขาจีไหม
แบ่งให้
ลองปั่นเหรอ
เอามาใกล้
ก็จะเป็นอยู่ถุงอ๋อซื้อแค่นี้ปี
ๆอืม
นี่แหละ
มากินข้าวไอ้เน่าเร็วๆ
พี่ก็ลืมเก็บแรงรวมนี่
เอาไปกดเอาน้ำอุ่นนั่นเพิ่น
ทุกคนมานั่งกินหนึ่ง
มึงบอลเอาไป
แป๊บนึงเอาว่างมาหันก้อนกินเขาก่อน
นี่กินขนมอีกบ่ลูกเวลาเอาเขานี่มันมา
อ๋ออันนี้ใหญ่ไปเลยหมดแน่นอนเชื่อเรา
ข้าวแต่ก็เสียดายหมูสามชั้นจ้ะเอาไปเทศ
ร่มกับว่าสายจอเขามักขักมันล่ม
อร่อยมากๆครับ
มันต้องแหงนหน้าขึ้นอีกไหม แค่นี้เหรอ
ไอ้ผักไก่ทอดแต่แม่
เออพอเศร้าไข่จะเหลือไอแต่กับบักไอเพชรมาไข่อีก ทีนี้บ่พอบักหลาว่า
เป็นไข่มันเป็นน้ำมันหน้าหนาวติ
พากันนั่งหลัง ร่มทอหมู่บ้าน มันหนาว
หนูนั่งหนูนั่งยับมานั่งข้างในอืมอืมครับ
ฟักทองอร่อยมากเลย
อืมมันกับปลาฟอง
ห้อมผ่าสองผืนเลย
ยักยิงมาหาแม่กับน้องเด้อ
น่ะ
มาห่มผ้าสองผืนหยังดึกๆมามันเปิดผ้าห่มออก ทอพัดลมอืมคือกันนี่อืมอืมคือกัน
อืม
แม่ห่มให้ก็ยันออก
หนูหนูก็ชอบกิ่งบุรุษมันแบบนี้อยากรู้
มันมักไปหมุนอีแม่
นอนอยู่นี่สำบายดี
บ่บ่มีไผเบียดเด้
นอนนี่ล่ะเพิ่นบ่ต้องไปพุ่นเพชรมันไข้สิติดไข้อีกกันอีก
อ้าว
แม่เสื้อกันหนาวอันนั้นของไอ้อันเอาไว้ใส่กับ
ซื้อที่นอนมาอยู่
อันนั้นเด้
เอานอนดี
นั่นเด้
เอา
สินอนอยู่ไสอันเดี
อืมอันบางช่วงหน้าหนาวเราอยู่ญี่ปุ่นเปียงอันนั้นหิมะมันคือมักตก
หนาวข้างนอกเย็นครับ
เย็นบักขนาดเลยขนาดเขายืนทอดไก่อยู่ก็เออ
แม่เฮ็ดหยังแหน่เปียงอันนี้
มึงมีการกินหรอวะ
กินแล้ว กินแต่เขามาฮอดพู้นบ่มีหยัง
หมดไปหนึ่งอัน อันที่สองตามมา
เสียดายข้าวจี่ เอาข้าวจี่นำแม่บ่
กินได้วัดแบบนี้พอกินว่าทั้งปั่นเหรอ
ไปตามอันที่สองอะไรเนี่ยเห็น
นอน
แม่เปียง
ยังป่องมัดมือเลยวันนี้รับดีอะ
กินยานั่นแม่นบ่
อย่าปอก
กูจักเป็นไอ้ป่องก็ยังกี่ฝุ่นไหล
เป็นหยัง
ต้องเปิดหาต่าง
โอ้ หน้าต่างหัว หัวบ่อน
ข้างหน้าเออ
เอ้า มันมีมุ้งลวดอยู่เลาคือบ่ปิดมุ้งลวด
แม่ลูกป่องนั่นผู้เดียวแล้วก็อย่างนั้น
อืม อะ
บ๊ายบาย.